สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโครงงานการทำบัวลอยนมสดกันค่ะ อุปกรณ์มีหม้อ1ใบทัพพี1อันถ้วย3ใบ และช้อน1ขันค่ะ วัตถุดิบมีแป้งข้าวเหนียวนมสด1กล่อง น้ำเปล่า น้ำตาล สีผสมอาหารถ้าใครมีนะคะ ขั้นตอนแรกนำแป้งข้าวเหนียวใส่ในภาชนะที่จะผสม แป้งและนมสด คนให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนและสามารถปั้นได้ค่ะ พอปั้นเสร็จ ผลงานก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงในหม้อ เปิดแก๊ส และรอจนน้ำเดือด พอน้ำเดือดให้นำตัวแป้งที่ปั้นไว้เมื่อสักครู่ เทลงไป ถ้าตัวแป้งสุกแล้ว แป้งจะลอยขึ้นมา ตามวิดีโอที่เห็นเลยค่ะ เราก็จะนำตัวแป้งที่สุกแล้วไปพักก่อน หลังจากนั้นเราจะมาทำตัวนมสดกันค่ะ นำหม้อเดิมไปล้าง และเปิดแก๊สใส่นมสดลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปตามความหวานที่ตนเองชอบเลยค่ะ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลาย ให้นำตัวแป้งที่เราพักไว้ มาใส่ในภาชนะที่เราจะนำไปรับประทานค่ะ และเติมนมสดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้บัวลอยนมสดที่หน้าตาน่ารับประทานมาแล้วค่ะ โครงงานบัวลอยนมสดจัดทำโดยเด็กหญิงแสงจันทร์มูลิ่งเลขที่ 16 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นำเสนอคุณครูวิสุทธิ แสนสุวรรณ